สวัสดีค่ะทุกคนค่ะช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะ อยู่บ้านก็สวยได้ค่ะ ไม่ต้องง้อคลินิกเลยด้วยตัวนี้เลยค่ะกับ PARIN เครื่องเลเซอร์กำจัดขน และเลเซอร์หน้าใส 2 in 1 ในเครื่องเดียวเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขามีช็อตค่ะ 999,999 ช็อตใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยค่ะ มาดูขั้นตอนการใช้งานกันนะคะ ก่อนใช้งานค่ะ ตัวอุปกรณ์นะคะ เขาจะมีปลั๊กมาให้แบบนี้ ให้เราเสียบเข้าไปค่ะ ก่อนใช้งานได้เลย และนอกจากนั้นนะคะเขาจะมีหัว2หัวค่ะ ให้เลือกนะคะ ก่อนใช้งานค่ะ หัวสีแดงแบบนี้นะคะ จะเป็นสำหรับเลเซอร์ผิวหน้านั่นเองค่ะลดรอยดำรอยแดงหน้าใสนะคะ แล้วก็หัวสีเหลืองค่ะ จะเป็นเลเซอร์กำจัดขน สามารถใช้ได้ทุกจุดเลยนะคะบิกินี่ก็สามารถใช้ได้นะคะ ค่ะเริ่มต้นใช้งานกันค่ะ ปุ่มด้านหลังตัวนี้นะคะ กดค้างไว้เลยค่ะ เป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปิดเครื่องนั่นเองนะคะ เครื่องเปิดพร้อมใช้งานนะคะ ก็จะมีหน้าจอค่ะ แสดงผลแบบนี้เลยนะคะ ตัวเลขนะคะเป็นการแสดงจำนวนช็อตค่ะ ส่วนตัว R คือระบบ manual ค่ะโหมดที่โบชอบใช้นะคะ คือโหมด auto ค่ะ กดปุ่มด้านหน้าค้างไว้ขึ้นตัว A แบบนี้นะคะ ส่วนขีดหน้าจอนะคะ คือขีดแสดงระดับพลังงานค่ะ สามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ มี8ระดับโดยการกดปุ่มด้านหลังนั่นเองค่ะ ก่อนใช้งานนะคะ ต้องทำการโกนทุกครั้งนะคะ ย้ำว่าโกนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ และอย่าลืมใส่แว่นเพื่อป้องกันแสงเลเซอร์นะคะ สำหรับใครนะคะที่อาจจะไม่ถนัดใส่แว่นนะคะ สามารถค่ะใช้เครื่องได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าหลีกเลี่ยงการมองที่แสงของเลเซอร์นะคะ ใช้งานกำจัดขนค่ะ ได้ทุกจุดเลย นอกจากหัวเลเซอร์สีเหลืองที่ใช้กำจัดขนแล้ว เปลี่ยนเป็นหัวสีแดงค่ะ มาใช้ในการเลเซอร์ผิวหน้านะคะ เพื่อลดรอยสิว รอยดำรอยแดงต่างๆ ได้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถทำสวยด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านได้แล้วค่ะ ใครสนใจอย่าลืมสั่งซื้อ PARIN เครื่องเลเซอร์มาลองใช้ที่บ้านกันนะคะ